วันนี้เราพามาดูการรีโนเวทบ้านนะครับในการเพิ่มฟังก์ชันครับเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ทุกตารางเมตรได้อย่างคุ้มค่าครับ สวัสดีครับพบกับหนึ่งบางกอกครับวันนี้เราอยู่ที่โครงการราชพฤกษ์บางบอนนะครับเป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูการปรับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะครับเพื่อให้กลายเป็นบ้านที่เหมาะกับทุกๆคนนะครับแต่เดิมบ้านหลังนี้ครับก็จะเป็นสไตล์ colonial เก่าๆหน่อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟังก์ชันกลับกลายเป็น British Colonial เพื่อให้มีความดูทันสมัยมากขึ้นครับในส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์เก่าที่เขาต่อเติมไว้เป็นในส่วนของห้องกระจกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะปรับฟังก์ชันตัวนี้กลับไปให้เป็นโรงจอดรถนะครับในส่วนบริเวณนี้ก็เหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะทำการทำห้องต่อเติมในบริเวณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว decorate ในส่วนของหน้าตาบ้านใหม่แล้วก็ทำโรงจอดรถเพิ่มขึ้นมาเป็นขนาด2จอดนะครับเพื่อให้สามารถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับส่วนที่เราแมคโครมาวันนี้นะครับก็คือบริเวณตรงนี้ของเดิมเนี่ยถูกเทละเป็นลานปูนไว้ก็อาจจะ fix ฟังก์ชันกับลูกค้าใหม่มากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ clearing ปรับดินพื้นที่ใหม่เพื่อให้สามารถที่สร้างเป็นเรือนอาคารพักผ่อนหรือว่าเป็นตัวของสวนอเนกประสงค์ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้บ้านที่มีพื้นที่ด้านข้างบ้านเนี่ยใหญ่ขึ้นมามากๆเลยครับรวมถึงเฉลียงตัวนี้นะครับของเดิมก็จะเป็นแค่ตัวเฉลียงเฉยๆเดี๋ยวเราจะทำการทำออกมาเป็นห้องนะครับเพื่อให้สามารถ connect เข้ากับตัวสวนหรือว่าตัวของพื้นที่ใช้สอยฝั่งด้านข้างนี้ได้ครับ ในส่วนของฟังก์ชันภายในนะครับเราก็จะทำการเพิ่มขนาดของพื้นที่โถงนะครับโดยการต่อออกเฉลียงฝั่งนี้ไปนะครับเราก็จะทำการเพิ่มห้องต่อเติมส่วนตรงนี้แทนโรงจอดรถเดิมขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับในส่วนของบริเวณโถงก็จะได้โถงที่กว้างมากๆในส่วนของงาน finishing เนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนฝ้าทาสีใหม่แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดครับในงานเราของบ้านหลังนี้เนี่ยของเดิมค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะทำการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมแซมบางส่วนที่เสียหายนะครับเพื่อสามารถกลับไปใช้งานได้อย่างอุ่นใจครับส่วนของห้องครัวเดิมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการวางระบบใหม่แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ทำ finishing เพื่อให้เป็นห้องครัวที่สามารถพร้อมใช้งานมอบให้คุณลูกค้าต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้น2นะครับอันนี้คือห้องนอน master ครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะมีระเบียงทั้งด้านซ้ายแล้วก็มีทางด้านหน้าด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการปรับฟังก์ชันใหม่ครับให้ด้านข้างเนี่ยยังคงเป็นระเบียงเหมือนเดิมเผื่อเราจะออกไปตากผ้าหรือว่าจิบกาแฟนะครับแล้วก็ห้อง master ที่ใหญ่ขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับฟังก์ชันขยายส่วนตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าตรงนี้จะทำเป็นตัว walk-in หรือว่าเป็นมุมของการนั่งเล่นพักผ่อนได้นะครับรวมไปถึงว่าห้องนี้ครับก็จะได้ห้องน้ำ master ที่ค่อนข้าง sizing ใหญ่พอสมควรเลยครับในพื้นที่ห้องน้ำที่ใหญ่ขนาดนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในโถงของโซนเปียกนะครับสำหรับติดตั้งฝักบัวหรือบางทีเราอาจจะสามารถเอาตัวของอ่างอาบน้ำเล็กๆมาใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในฝั่งนี้ครับเราก็จะใส่เป็นตัวของชักโครกแล้วก็ตัวของอ่างล้างหน้าซึ่งลูกค้าสามารถปรับฟังก์ชันทีหลังก็ได้ครับให้กลายเป็นอ่างล้างหน้าใหญ่ๆหรือว่าจะใส่สุขภัณฑ์ไฟฟ้าก็ได้ครับ สำหรับการปรับหรือเปลี่ยนฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะครับ รับรองว่าคุ้มค่าครับ เป็นการปรับฟังก์ชันเนี่ยให้เหมาะกับครอบครัวขนาด 4-5 ท่านนะครับ แล้วก็สามารถทำให้อยู่กันได้อย่างอบอุ่นครับ ถ้าสนใจเนี่ยกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากที่รีโนเวทบ้านหลังนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาพบกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ